ละครชีวิตรักรักรอหย่าตอนที่แปด อันนากับสลาวินมากินข้าวด้วยกันความคิดถึงเก่าๆลอยวนเพราะเธอกับเขาสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็รักกันมากแต่มีเหตุให้ต้องเลิกล้างกันไปและไม่ได้เจอกันอีกเลยตลอดระยะเวลาหลายปี อันไปอยู่ที่ไหนมาเหรอ อันแต่งงานแล้ว แต่งตั้งแต่เลิกกับหมากเลิกกับหมากเรียนจบมหาวิทยาลัยปุ๊บอันก็แต่งงานเลย ดีใจด้วยนะ แล้วลูกกับสามีของอันล่ะไม่มาเหรอ ดีใจทำไม อันหย่าแล้วหย่าได้ปีหนึ่งแล้วมั้ง อันมีลูกสาวคนหนึ่งน่ะอายุห้าขวบตอนนี้อยู่กับยายเขาที่ต่างจังหวัด ตอนนี้อันโสดสนิทแล้วนะหมาก แล้วหมากล่ะ หมากแต่งงานแล้ว เหรอ อันเสียใจจัง หมายความว่ายังไง เราแต่งงานทำไมอันจะต้องเสียใจด้วยล่ะ ก็ต้องเสียใจสิ ก็อันยังรักหมากอยู่อันรักหมากมากนะ ที่เราต้องเลิกกันเพราะว่าอันโกรธหมาก อันก็เลยประชดด้วยการแต่งงานกับคนอื่นแต่มันไม่รอด อันไม่ได้รักเขาความรักของเราสองคนก็เลยไปกันไม่รอดแต่งงานกัน แค่สามสี่ปีเราก็ต้องเลิกกันแล้วอ่ะ อัน อันพูดจริงนะว่าอันรักหมากอันไม่เคยลืมหมากเลยอ่ะไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีไม่มีวินาทีไหนที่อันไม่คิดถึงหมากเลย อันไปแต่งงานกับคนอื่นไม่ใช่เพราะรักเขานี่ อันรักหมากรักหมากคนเดียว หมากขอโทษนะ ที่ทำให้อันเสียใจจนต้องประชดด้วยการแต่งงานกับคนอื่น มันก็ผ่านไปนานหลายปีแล้วขอโทษไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกตอนนี้หมากก็แต่งงานแล้วนี่ ยังไงก็อันขอไปเยี่ยมหมากได้ไหม หมายถึงไปเยี่ยมที่บ้านน่ะ อันเหงาอันไม่มีใครหลังจากเลิกกับปีเตอร์ อันก็กลับมาที่ประเทศไทยแม่กับลูกก็อยู่ต่างจังหวัดอันอยู่กรุงเทพคนเดียว ได้สิไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เข็มเขาก็อยู่บ้านคนเดียวเหงาๆถ้ามีอันนาไปคุยเป็นเพื่อนเขาก็อาจจะมีความสุขขึ้น ขอบใจมากนะหมากอันจะไปทำความรู้จักกับภรรยาของหมากจะดูซิว่าสวยน่ารักสักแค่ไหนถึงได้กำหัวใจของหมากได้ หลังจากบอกเขาไปในวันนั้นอันนาก็ตามไปที่บ้านของสราวินชายหนุ่มแนะนำอันนาเพียงแค่ว่าเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน คุณอันสวยจังเลยนะคะยังกะดาราแน่ นี่ ถ้าคุณหมากไม่บอกว่าเป็นเพื่อน เข็มคิดว่าต้องเป็นดาราที่ไหนหลงมาเข้าบ้านเราแน่เลย น้องเข็มแล้วก็พูดเกินไป พี่สวยไม่ได้ครึ่งของน้องเข็มหรอกจ้า ไม่อย่างนั้นน่ะ หมากเขาคงไม่ตัดสินใจแต่งงานกับน้องเข็มหรอกจริงไหมคะ ไม่หรอกค่ะ ที่คุณหมากเขาเลือกเข็ม เพราะมีเหตุผลหลายเรื่องค่ะ ไม่ใช่แค่ความสวยหรอก เพราะถ้าจะพูดถึงความสวยแล้วก็ เข็มไม่ได้ครึ่งไม่ได้เสี้ยวของคุณอันนาเลยนะคะ โอ๊ย น้องเข็มเป็นอะไรเหรอจ๊ะ หน้าซีดซีด เหมือนจะไม่สบาย ไม่สบายหรือเปล่า ไม่สบายก็ไปพักได้นะ เข็มเวียนหัว แล้วก็คลื่นไส้อะค่ะ เข็มแพ้ท้อง ผ่านมาหลายเดือนแล้วเข็มก็ยังแพ้อยู่เลย น้องเข็มท้องเหรอคะเนี่ย อ๋อ มีหน้าล่ะ ท้องนี่เองอะ หมากเขาเลยจำเป็นต้องแต่งงานด้วย อุ๊ย พี่ขอโทษนะจ๊ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจน่ะ พี่ติดนิสัยชอบพูดอะไรตรงๆ ลืมคิดไปว่าน้องเข็มอาจจะไม่ชอบใจ ไม่เป็นไรค่ะ เข็มรู้ตัวดี เข็มขาวคุยกับอันนา ยิ่งคุยก็ยิ่งรู้สึกว่าอันนาและสลาวินคนรักของเธอ ดูสนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนธรรมดา หมาก อันทำของชอบให้หมากกินได้ไหม จำได้เหรอว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร ไม่มีวันลืมหรอก ไม่ว่าหมากจะชอบหรือไม่ชอบอะไร มันก็ฝังอยู่ในหัวของอันทั้งนั้นแหละ อันจำได้หมดเลยว่าหมากชอบกินอะไร เดี๋ยวอันทำให้นะ เอาสิ ถ้าไม่รบกวนมากจนเกินไป รบกวนอะไร สำหรับหมากแล้ว ไม่มีคำว่ารบกวนจ้ะ ขอบคุณมากนะ ที่อุตส่าห์ทำขนมมาให้กิน ซื้อขนมมาฝากด้วย แล้วยังจะทำให้กินอีก ไม่เป็นไร นานๆเราได้เจอกันนี่จริงไหม เดี๋ยวอันไปทำให้นะ เดี๋ยวขอไปคุยกับน้องเข็มก่อนดีกว่า เผื่อเขาหวงครัว ไม่ยอมให้ใช้เลยแย่เลย น้องเข็มจ๊ะ พอดีพี่จะใช้ครัว ทำของโปรดของหมากให้เขานะจ๊ะ น้องเข็มหวงครัวหรือเปล่าจ๊ะ ไม่หวงหรอกค่ะ เชิญคุณอันตามสบายนะคะ ถือว่าเป็นบ้านของตัวเอง ถ้างั้นพี่ขอใช้ครัวเลยละกันนะจ๊ะ ตามสบายค่ะ คุณอันนี่รู้ใจคุณหมากดีจังเลยนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร ก็พี่สองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนี่จ๊ะ เอ๊ะ น้องเข็มถามแบบนี้ หึงหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ไม่หึงหรอกค่ะ ถึงยังไงเข็มกับคุณหมากก็แต่งงานกันแล้ว มีลูกด้วยกันแล้ว ผู้หญิงที่ไหนก็มาแทรกไม่ได้หรอกค่ะ แหม มองโลกในแง่บวกจังเลยนะคะน้องเข็ม พี่ขอเข้าครัวเลยละกันนะ อันนาเข้าครัวทำอาหารที่สราวินชอบ ชายหนุ่มเห็นภรรยานั่งอยู่คนเดียวจึงเดินเข้ามาหา ไงจ๊ะเข็ม สบายเลยสิเราไม่ต้องเข้าครัวเอง ค่ะ คุณอันเธอบอกว่าจะทำของชอบให้คุณหมากกิน คุณอันนี่รู้ใจคุณหมากจังเลยนะคะ เข็มหวงหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกค่ะ ไม่หวง พี่กับอันนาเราเป็นแค่เพื่อนกันไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านั้นหรอก เข็มอย่าคิดมากเลย เข็มก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยนี่คะ พี่กลัวเข็มคิดมากนะจ๊ะ อันนาเขาเป็นแบบนี้แหละ friendly เข้าได้กับทุกคน สนุกสนานไม่ถือตัว คนนอกมองอาจจะคิดว่าพี่สนิทสนมกับเขามากเกินไป ไม่หรอกค่ะ เข็มเข้าใจดี อันนาทำอาหารของโปรดให้สลาวินกิน และมักมาที่บ้านเขาบ่อยๆ เข็มขาวสังเกตเห็นความผิดปกติจึงแอบสืบจนรู้ว่าเขาสองคนเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แบบนี้นี่เองถึงรู้ใจกันทุกอย่าง เข็มขาวไม่สบายใจจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับลูกตาลเพื่อนรัก ไม่มีอะไรมั้งแก เสี่ยเขาก็อายุขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องเคยมีแฟนเป็นธรรมดาป่ะ ถ้าไม่มีสิน่ากลัวกว่าว่าเขาอาจจะเป็นเก้งกวางมาคบแกเพื่อบางหน้าหรือเปล่า มันก็จริง แต่การที่เขาพาแฟนเก่ามาที่บ้าน มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีนี่นา เขาคงเหลือแค่ความเป็นเพื่อนกันละมั้ง เพราะว่าแกก็แต่งงานกับเสี่ยไปแล้วนี่ แต่ผู้หญิงคนนั้นสวยมากเลยนะ ถ้าแกได้เห็น แกก็จะรู้ข้อเปรียบเทียบ ว่าฉันไม่มีอะไรสู้คุณอันนาได้สักอย่าง สวยขนาดนั้นเชียว อย่างกับดาราแน่ นี่เขาก็ชวนคุณหมากไปงานเลี้ยงรุ่นนะ แกก็ตามไปด้วยสิแก แกจะปล่อยให้เขาไปกับแฟนเก่าไม่ได้ สภาพอย่างนี้เนี่ยนะ ท้อง สิวเขรอะ อ้วนขึ้นตั้งเยอะด้วย สภาพนี้แล้วยังไง ก็สวยน่ารักเหมือนเดิมของแกนั่นแหละ ไปประกาศตัวเองสิว่าแกเป็นอะไรกับคุณหมาก เอางั้นเหรอ เอางั้นสิ โอเค งั้นฉันตกลงจะไป ดีเลย แต่งตัวให้สวยกว่าแม่นั่นเลยนะแก ฉันจะพยายาม เข้มขาวหัวเราะ พอได้กำลังใจจากเพื่อน ก็ทำให้หายเศร้าไปได้บ้าง ก็จบลงไปแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ